มีใครกำลังมองหาสุนัขคู่ใจสักตัวไหมนะ My Pet My Fam กับน้องหมอโอ๊ตจากโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจร season 3 อยู่กันที่ฟาร์ม Tiger Beagle แต่ก่อนจะไปดูความน่ารักขอทำความรู้จักเบื้องต้นกับเจ้าตูบหูยาวกันก่อนนะคะ บีเกิลเป็นสายพันธุ์สุนัขที่สืบเชื้อสายมาจากสุนัขที่ใช้ล่าสัตว์ค่ะ โดยจัดอยู่ในกลุ่มสุนัขล่าสัตว์ขนาดเล็กเช่นกระต่าย และเป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากในประเทศอังกฤษ สุนัขบีเกิลเป็นน้องหมาขนสั้นขนาดลำตัวกระทัดรัด มีใบหูที่ยาวเพื่อช่วยในการดักจับกลิ่นค่ะ และจมูกขั้นเทพที่ดมกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยม จึงถูกนำไปฝึกให้เป็นสุนัขตำรวจเพื่อค้นหาวัตถุต้องสงสัย แต่นิสัยส่วนตัวของน้องก็ยังมีความน่ารักแบบล้นๆ จนกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆ คนไปเลยค่ะ และยังเป็นเพื่อนกับเด็กๆ ได้เป็นอย่างดี แต่ต้องขอบอกเลยว่าบีเกิลยังมีมุมดื้อเล็กๆ รั้นหน่อยๆ บวกกับพลังที่แสนจะล้นเหลือ รับรองเลยนะคะว่าใครที่ได้เลี้ยงเจ้าบีเกิลไม่มีเหงาแน่นอนค่ะ
ชื่อ Tiger Beagle Farm นะครับผมก็เปิดมาแล้วประมาณ 3 ปีนะครับ ตอนนี้ฟาร์มก็ breed เองผสมเองหมดเลยนะครับผมมีแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับก็ประมาณ 40 ตัว พ่อพันธุ์อีก 4 ตัว รวมลูกหมาด้วยก็เกือบประมาณ 60 ตัวครับผม
แนะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของที่ฟาร์มหน่อยครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับของเราก็จะมีพ่อเสือนะครับไทเกอร์
ใช่ฮะ ก็คือเจ้าชื่
ชื่อเลยครับผมคือเลี้ยงมาตั้งแต่ก็คือเริ่มเลี้ยงครั้งแรกเลยก่อนที่จะเพาะฟาร์มนะครับก่อนที่จะเพาะพันธุ์แล้วก็เลี้ยงน้องมาจนรู้สึกว่าชอบน้องนะครับก็เลย
อฟาร์มเลยใช่ไหมฮะ ครับ
เลี้ยงมาตลอดแล้วก็เพาะตัวนี้มาตลอดนะครับ
อ๋อ ก็คือพี่เตยเลี้ยงเล่นก่อนเลี้ยงมาเป็นสมาชิกในครอบครัวเพิ่มอีกหนึ่งคนใช่ไหมฮะ
เลี้ยงเล่นก่อน ใช่ครับเลี้ยงเล่นมาตลอดเลยแล้วก็ค่อยมาเพาะประมาณ1
อ๋อ
ปี
ครับ
ค่อยเพาะครับ
จุดเด่นของบีเกิลที่ฟาร์มพี่เตยเนี่ยครับ
จุดเด่นนะครับอย่างที่ฟาร์มเนี่ยจะเน้นอยากให้หน้าเขาเนี่ยใหญ่ป้อม
อ
หน้าย่นนะครับแล้วก็ขาสั้นไซส์ประมาณ13
ืม
นิ้วนะครับแล้วก็ตัวเตี้ยๆล่ำๆเราอยากจะ breed ให้เป็นสไตล์นี้เป็นของฟาร์มเราเอง
อ๋อแล้วก็คือสไตล์ของฟาร์มก็คือเป็นสไตล์ของบีเกิลทั่วไปอยู่แล้วไหมฮะหรือว่า
ก็บางตัวเขาอาจจะมีหน้ายาวบ้างขายาวบ้างเกิน15 นิ้วบ้างนะครับแต่ของเราจะพยายามคัดให้ตัวเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อให้อุ้ยให้เป็นตะมุตะมิ
ใช่ให้เหมาะกับที่บ้าน ลูกค้าสามารถเลี้ยงได้ครับผม
สำหรับแนวทางการเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของผู้เลี้ยงนะครับน้องบีเกิลเป็นสุนัขที่ค่อนข้างขี้เล่นซุกซนฉลาดครับแล้วก็มีพลังงานเหลือล้นชอบเข้าสังคมครับแล้วก็เป็นมิตรกับทุกสิ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่แล้วครับน้องเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะครับเพราะฉะนั้นน้องเขาจะไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวครับชอบอยู่กับผู้คนชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงด้วยกันยิ่งบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงด้วยกันอยู่แล้วก็จะยิ่งดีมากเลยครับเพราะว่าน้องเขาจะได้ไม่เหงาเพราะการที่ปล่อยให้น้องเขาอยู่คนเดียวครับน้องเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปครับอาจจะเห่าขุดคุ้ยกัดแทะสิ่งของอาจจะสร้างความลำบากกับเราได้ครับแล้วก็ดังนั้นเราจึงควรแบ่งเวลาให้น้องเขาครับการพาน้องเขาออกไปเดินเล่นออกกำลังกายครับนอกจากจะทำให้น้องเขามีความสุขแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้น้องเขาแข็งแรงด้วยครับผม แล้วทาง Tiger Beagle อะครับมีตรงนี้ที่เดียวเลยหรือเปล่าครับ
มี2ที่นะครับก็จะมีที่ปาจีนปาจีนเนี่ยเราจะไว้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม คือน้องเนี่ยจะผสมที่ปาจีนผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บรอจนกว่าน้องเนี่ยจะ
อ๋อ
ตั้งท้องได้1เดือน
ครับ
1เดือนแล้วค่อยย้ายน้องมา อนุบาลทำคลอดที่นี่นะครับผมพอใกล้หมอมากที่สุดครับ
แล้วในส่วนของพ่อพันธุ์นะครับพี่เตยมีวิธีการดูแลที่พิเศษต่างออกไปไหมครับ
พ่อพันธุ์เนี่ยถ้าเกิดก่อนที่จะผสมเนี่ยก็จะมีบำรุงโปรตีนเยอะหน่อยเพื่อผลิตสเปิร์มให้น้องนะครับผมให้น้องได้แบบว่ามีความแข็งแรงของอสุจิหน่อยครับผมน้องจะได้แบบผสมได้ติดได้เยอะครับ
พร้อม ครับผม ครับสำหรับมาตรฐานของสายพันธุ์บีเกิลอะครับอยากจะให้พี่เตยช่วยแนะนำหน่อยครับ
มาตรฐานสายพันธุ์บีเกิลนะครับน้องอย่างเรื่อง marking นะครับน้องก็จะมีถุงมือนะครับผมแล้วก็มีถุงเท้า
ถุงมือ
หางนี่ต้องติดพู่กันนะครับผมเขาเรียกหางติดพู่กันบีเกิลสายพันธุ์แท้เนี่ยจะมีหางที่ขาว
ครับ ครับผม
นะครับผมไม่ว่าจะติดเล็กหรือจะติดน้อยก็ตามต้องมีหางสีขาวนะครับถ้าเกิดหางดำไปเลยแสดงว่าไม่ใช่พันธุ์แท้นะครับผม
ครับ
marking เนี่ยส่วนใหญ่3สีเขาจะมีสีน้ำตาลดำขาว
ครับ
ครับผมลักษณะสีมาตรฐานนะครับของบีเกิล
ครบเลยครับ ครับ
ครับผม
แล้วน้องพอลเนี่ยครับที่สีเขาดูจางกว่าสีปกติอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเป็นสี blue นะครับผมเป็นสีหายากครับแล้วก็มีติดตาฟ้าด้วยนะครับหายากครับผมคือปกติอย่างที่ทำฟาร์มมาเนี่ยก็จะเจอแค่2-3ตัว
นี้ราคาเขาก็จะ
ครับผม ก็จะสูงขึ้นนิดนึงครับผม
โดดขึ้นไปเลยใช่ไหมฮะ ครับผมแล้วอย่างนี้พี่เตยมีวิธีการจัดการคอกภายใน1วันยังไงบ้างครับ
ครับ ภายใน1วันนะครับอย่างตอนเช้าเนี่ย6
ครับ
โมงน้องหมาปลุกแล้ว
ครับ
น้องหมาปลุกแล้วนะครับเราก็จะพาน้องหมาเนี่ยออกมาข้างนอก
ก็คือเห่าปลุกแทนนาฬิกาเลยเหรอฮะโอ้
ใช่ครับ6 โมงเช้าเลย ก็ออกมาข้างนอกแล้วก็ทำความสะอาดในคอกนะครับผม
ไวมาก ครับ
ให้อาหารน้องข้างนอกทำความสะอาดเสร็จแล้วก็รอประมาณ1-2ชั่วโมงทำให้คอกเนี่ยแห้งสะอาดนะครับแล้วพาน้องเข้าไป
อ๋อ ครับ
กลับไปนอนอย่างเงี้ยครับผมช่วงเช้า
ความชื้นก็อาจจะส่งผลต่อผิวหนังเขาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมครับ
แล้วอาหารนะครับทาง Tiger Beagle ให้เป็นกี่ช่วงเวลาครับ
อาหารนี้ให้3ช่วงเวลานะครับผมก็จะมีเช้ากลางวันเย็นครับ
ครับ
อาหารสุนัขเม็ดกรอบเจอไฮมอสูตร grain free ความอร่อยและดีต่อสุขภาพที่พัฒนาสูตรร่วมกับสัตวแพทย์ ทางแบรนด์ตั้งใจคิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบความต้องการของสุนัขที่เรารักมากที่สุด เต็มไปด้วยประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหาร อร่อยจากเนื้อเน้นๆ ทำให้เจ้าสี่ขาของคุณสุขภาพดีอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวิธีการเลือกลูกสุนัขสำหรับคนที่กำลังสนใจน้องบีเกิลอยู่เงี้ยครับอยากให้พี่เตยช่วยแนะนำให้เราเลือกได้แบบว่าได้ถูกต้องที่สุดฮะ
ครับ ถ้าเป็นฟาร์มเลือกนะครับเราจะดูในช่วงของขาเขาก่อน
ครับ
ขาเนี่ยต้องสมส่วน
หาต้องสมส่วน
ครับผม ใหญ่พอกับสมกับตัวนะครับแล้วก็หน้าอกเนี่ยฮะก็ต้องพอดี
ครับ
balance เวลายืนแล้วไม่ขาถ่าง
ครับ
ครับผมแต่ที่ฟาร์มเนี่ยจะชอบที่แบบว่าน้องหมาเนี่ย marking แบบว่าตรงนี้จะเป็นสีขาว ขาวขึ้นมาเลย
อ๋อบริเวณหน้าผากเขาใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ เวลาลูกค้ามองเห็นหน้าเขาแล้วมันจะดูหน้าขาวๆดูน่ารัก
ฮะ
อย่างเงี้ยครับผม
แล้วยังมีสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูเพิ่มเติมอะไรที่พี่เตยพอแนะนำได้ไหมครับ
อย่างลูกค้าที่จะซื้อน้องหมาใช่ไหมฮะ
ครับผม
ว่าจะดูยังไงก็อย่างน้อยเนี่ยต้องให้น้องเนี่ยมีใบเพดิกรีเพื่อยืนยันสายพันธุ์แท้นะครับว่าเราจะได้ไม่ถูกหลอกว่า ตัวเนี้ยอาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นหรือพันธุ์ผสมนะครับแล้วทุกฟาร์มเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจสุขภาพ
ครับ
อาจจะเป็น test เรื่องพาโวไวรัสโรคลำไส้อักเสบที่น้องๆชอบเป็นกัน
ครับ
ให้ test ก่
ครับผม
อนส่งมอบ
อ๋ออย่างฟาร์มพี่เตยก็คือตรวจสุขภาพให้พร้อมที่จะส่งเลยใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ ใช่ครับผม แล้วเราก็จะมีวัคซีนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย1 ถึง 2เข็ม แล้วค่อยส่งนะครับผม
อืมครับ เพราะว่าพาโวไวรัสนี่อันตรายมากเลยใช่ไหมฮะในลูกหมาถ้าเป็นโอกาสรอดน้อยมาก
โอกาสรอดน้อยมากครับผมถ้าเป็นพาโวไวรัส
ครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเรารู้เนิ่นๆว่าเป็นก็รีบรักษาก็น่าจะทัน
ครับ
ครับผม
ครับสำหรับเทคนิคการดูแลสุขภาพเบื้องต้นสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับก็โดยทั่วไปแล้วครับเมื่อเรารับน้องหมามาอยากจะแนะนำให้พาน้องหมาไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์เบื้องต้นครับวางโปรแกรมการทำวัคซีนการถ่ายพยาธิครับเพราะว่าการดูแลสุขภาพที่ดีตั้งแต่แรกเนี่ยฮะจะทำให้น้องเขามีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับและสำหรับน้องๆสายพันธุ์บีเกิลครับอยากจะฝากในเรื่องของการดูแลเรื่องหูครับเนื่องจากน้องเนี่ยเขามีใบหูที่ค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็ปิดลงมาทำให้อากาศภายในมันระบายได้ไม่ดีอาจเกิดการหมักหมมอาจทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องหูได้ครับเจ้าของที่พาน้องบีเกิลไปอาจจะทำการล้างหูให้น้องครับอย่างน้อย2สัปดาห์สัก1ครั้งครับก็อาจจะช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกันครับ พี่เตยครับอย่างตอนนี้โอ๊ตเห็นรูปที่พี่เตยพาน้องสุนัขไปหาครอบครัวเยอะมากเลยอยากแอบถามนิดนึงครับว่าของฟาร์มพี่เตยเนี่ยครับสุดน้องๆที่แพงที่สุดเนี่ยครับราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ แพงที่สุดก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะก็ราคาประมาณ25,000นะครับผมที่แพงที่สุด ครับผม
25,000เหรอทำไมเขาถึงแพงกว่าตัวอื่นนะครับ
ลักษณะสวยแล้วก็โปรไฟล์ดีอะครับผมพ่อก็คือเป็นแชมป์แม่ก็คือแชมป์เลย
ครับ
ครับแชมป์ทั้งคู่แล้วก็ลักษณะสวยมากสามารถประกวดต่อได้เลยครับผม
อ๋อก็คือเราสามารถซื้อไปเป็นหมาประกวดได้เลย
ได้ครับผมเป็นเกรดประกวดนะครับ
ลักษณะตรงก็คือสีเป็นจำเป็นต้องเป็นสีบลูอะไรอย่างนี้ไหมครับที่จะราคาแพง
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นก็จะเป็นสามสี ครับผมก็จะเป็นดำน้ำตาลขาวสีมาตรฐานเลยครับ
อยากจะให้พี่เตยช่วยฝากน้องๆจากฟาร์ม Tiger Beagle Farm สักนิดนึงครับสำหรับผู้คนที่สนใจบีเกิล
ก็ Tiger Beagle Farm นะครับ Facebook นะครับก็จะเป็นชื่อ Tiger Beagle Farm เลย TikTok Tiger Beagle Farm นะครับแล้วก็ Line TBF 1985นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงบีเกิลนะครับผมติดต่อทางเพจหรือทาง TikTok ได้เลยนะครับผม
ได้พันธุ์แท้แน่นอนมีใบการันตีดูแลสุขภาพแล้วก็แถมติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาด้วย
ได้พันธุ์แท้แน่นอนครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
สุดยอดนะ
ครับ
ใครที่สนใจน้องบีเกิลที่แสนน่ารักแบบนี้ รีบติดต่อไปที่ฟาร์มไทเกอร์บีเกิลเลยนะคะ ที่สำคัญราคาเป็นกันเองอีกด้วยค่ะ